ถ้ามันลงสิ่งดีมันก็ไม่ทรุดนะมันจะไม่ทรุดเลย ถ้าไม่อยากให้บ้านของคุณพังโครงสร้างพังเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าไอ้เสาเข็มที่ผิดประเภทเนี่ยมันคือเสาเข็มอะไรกันแน่
มันจะรับน้ำหนักของบ้านไม่ได้
มันก็จะทรุดแล้วก็พังกันชิบหายหมดนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมช่างแชมป์นะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาวิลล์ 49 นะครับบ้านหลังนี้นะครับได้ทำการต่อเติมแล้วทรุด พังมากนะครับถึงกับต้องรื้อแล้วสร้างใหม่เลยนะครับเนื่องจากนะครับเลือกใช้ประเภทเสาเข็มที่ผิดตั้งแต่แรกเลยนะครับไปครับ อย่างที่ผมบอกครับบ้านหลังนี้นะครับก็ได้ทำการรื้อถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วกล้องแพนลองแพนไปดูครับ ก็ได้ทำการรื้อถอนหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังเริ่มลงเสาเข็มใหม่เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าไอ้เสาเข็มที่ผิดประเภทเนี่ยมันคือเสาเข็มอะไรกันแน่นะครับ เอามา เสาเข็มมันอยู่ เนี่ยครับซึ่งมันเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมอย่างที่ผมเคยเน้นย้ำมาตลอดว่าไอ้การต่อเติมเนี่ยมันไม่เหมาะจริงกับไอ้เสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับมันก็จะทรุดแล้วก็พังกันชิบหายหมดนะครับก็ตอนเนี้ยเรากำลังเริ่มลงเสาเข็มใหม่ให้กับลูกค้าบ้านหลังนี้ซึ่งจะใช้เป็นเสาเข็มขนาด i18 จำนวน 18 ต้น ซึ่งตรงเนี้ยเขาออกแบบมาเนี่ยก็คือให้เป็น2ชั้นเลยแต่จริงๆมันก็ไม่ถึง2ชั้นดีครับคือข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกเหมือนเฉลียงออกไปเฉยเป็นห้องโล่งแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นห้องกระจก ก็ได้ทำการต่อเติมใหม่รอบบ้านเลยที่รื้อออกไปนะครับ อะไร เนี่ยผมอะจริงๆแล้วผมไม่มีหน้าที่หรอกที่จะบังคับพวกคุณให้ลงเสาเข็มแบบไหนแต่ผมมีหน้าที่แนะนำสิ่งดีๆเนี่ยเห็นไหมลงไปเนี่ยถ้ามันลงสิ่งดีมันก็ไม่ทรุดนะมันจะไม่ทรุดเลยเดี๋ยวเราไปฟังจากปากของผู้ใช้จริงว่ามันเป็นไงไป สวัสดีครับอันนี้ผมก็มาอยู่กับเจ้าของบ้านนะครับเดี๋ยวจะเป็นผู้เล่าประสบการณ์จริงจากการใช้จริงของเสาเข็มที่เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับทำไมถึงต้องรื้อแล้วลงเสาเข็มใหม่
อ๋อ เพราะว่าเสาเข็มเดิมมันเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมค่ะ มันจะรับน้ำหนักของบ้านไม่ได้ คือใช้งานประมาณ2 ปีกว่า จะทำให้หลังคาเราทรุดกับพื้นเราทรุด ซึ่งหลังคาจะแยกจากตัวบ้าน แล้วทำให้น้ำรั่วรอบบ้านนะคะ
ครับคือลงไปแล้วเนี่ยมันมีการทรุดตัวเยอะก็คือโดยเฉลี่ยในการใช้งานจริงๆเนี่ยประมาณ2ปี
ใช่ค่ะ 2 ปี
ที่เห็นผลเลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยจะต้องทำการรื้อแล้วก็ลงเสาเข็มใหม่
รื้อ เสาเข็มใหม่
แล้วทำไมถึงเลือกใช้เป็นบริษัทเราครับ
อ๋อ ดูจากรีวิวนะคะ รีวิวเยอะ แล้วก็ลูกค้าให้การตอบรับโอเคค่ะ แล้วมีลูกค้าในหมู่บ้านแนะนำมาอีกทีว่าให้การตอบรับว่าโอเค ให้บริการดี แล้วก็มีการแนะนำดีค่ะ
คือยังไงถ้าลงเสาเข็มตรงนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่มันทรุดตัวเนี่ยแทบไม่มีเลยใช่ครับ
แต่ต้องเป็นเสาเข็มไมโครพายนะ
ต้องเป็นเสาเข็มไมโครพาย
อยากแนะนำบริษัท SD บอลพายของช่างแชมป์นะคะ ให้การแนะนำดี แล้วก็มีการวางแผน แล้วช่างก็ แก้ไขปัญหาได้โอเคค่ะ
ก็สรุปนะครับบ้านของคุณนายเนี่ยก็ใช้เป็นเสาเข็มขนาด i18 จำนวน 18 ต้นนะครับเพื่อทำการต่อเติมรอบบ้านเลยแล้วก็ผมขอขอบคุณคุณนายนะครับที่ให้คำรีวิวให้กับคนที่คิดที่จะตัดสินใจที่จะต่อเติมบ้านให้เลือกเสาเข็มดีๆนะครับ ถ้าไม่อยากให้บ้านของคุณ
พัง
โครงสร้าง
พัง
ทรัพย์สิน
พัง
คุณเลือกใช้เสาเข็ม SD บอพายเพราะเสาเข็ม SD บอพายอึดทนแข็งแรง